สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำเกษตรทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็กำลังจะไป ดาหญ้าต้น มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่ปลูกเอาไว้หญ้าเต็มเลยนะครับ ไม่โตเพราะว่าหญ้าเยอะนะครับ ก็เลยเดินผ่านมา เห็นต้นผักกะแยงก็จะถ่ายรูปผักกะแยงมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า สวยงามขนาดไหน ตอนแรกว่าจะปลูกเล่นๆไว้เฉยๆนะครับ ว่า เอาไว้พอให้ได้ใส่แกงหน่อไม้นะครับบังเอิญมันงามมันสวยนะครับ ก็ ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับ ก็ปลูกไว้แกงใส่หน่อไม้แซ่บนะครับ นี่ครับต้นผักกะแยง ครับผม ครับนี่คือต้นผักกะแยงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผักกะแยงนานะครับ อันนี้จะเป็นผักกะแยงที่เป็น เถาเลื้อยนะครับเลื้อยไปตามน้ำน้ำยิ่งยาวเท่าไหร่มันก็ยิ่งยาวขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ ผมปลูกเป็นแถวไปนะครับ อันนี้ใช่หมดเลยนะครับ นี่ครับผม ครับ ปลูกเป็นแถวไปครับยาวไปถึงตรงครึ่งนี้ครับ ครึ่งทุ่งนานี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะปลูกมาประมาณนี้นะครับ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นะครับ บางท่านก็จะใส่ กับซุปหน่อไม้ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเมนูที่จะใส่ผักกะแยงนี่ก็จะมี <coughs> ต้มปลานะครับ ต้มปลานิลต้มปลาช่อน แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้นะครับ แล้วแต่คนชอบซุปหน่อไม้นี่ก็บางท่านก็อาจจะไม่ใส่นะครับ แต่ผักกะแยงนี่จะเป็นผักที่คู่ครัวอีสานเลยนะครับ ในช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนี่ก็คือจะมีหน่อไม้เยอะนะครับ ก็ ปลูกไว้เป็นในครัวเรือนดีที่สุดนะครับ อันนี้ผมปลูกใส่แปลงผักพายนะครับ ผักพายผมก็ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ผมเพราะว่า ฝนไม่ตกน้ำไม่ค่อยมีนะครับโซลาร์เซลล์ผมเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าแปลงมันใหญ่แล้วโซลาร์เซลล์ก็กำลังวัตต์ ไม่ค่อยแรงยิ่งครึ้มๆแบบนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ผมไม่ทำงานเลยนะครับ ผม ไม่ทำงานเลยไม่ได้น้ำนะครับ แต่ต้นผักกะแยงนี้ สวยครับสวยงามครับผมสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะมาพามาดู แปลงผักบุ้งครับผม ส่วนแปลงผักบุ้งอันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วพันธุ์เล็กนะครับ นี่ครับยอดขาวอวบ ครับ ยอดขาวอวบใส่กับ สุกี้อร่อยมากครับ จะกรอบนุ่ม นะครับผม นี่ครับ ในนี้ก็ลงผักขะแยงบ้างนะครับนี่ครับ ต้นผักขะแยงนะครับ นี่ครับลงในแปลงนี้ก็ลงครับ ยาวไปถึงนู่น แต่ว่าแปลงนี้เพิ่งลงยังไม่โตเหมือนกับ ตรงนั้นนะครับ ก็ ปลูกไว้ให้ญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนๆในบ้านนะครับ เวลา เขาแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ต้มปลา มีความประสงค์อยากจะใส่ผักแขยงก็มาเด็ดเอาได้เลยนะครับ ผมไม่ได้หวงนะครับ ผมปลูกไว้ให้คนกิน <laughs> ครับ ไม่ได้หวงครับ ทีนี้ก็พามาดูต้นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะครับ ที่จะดายหญ้านะครับ หญ้าก็รกมากนะครับ ฝนตกแล้วหญ้างามนะครับ นี่หญ้าครับ ครับ ฮอลแลนด์ มะละกอฮอลแลนด์ที่จะมาดายหญ้านะครับ ก็คือ นี่นะครับ หญ้าคลุมหมดเลยนะครับ นี่ครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ถ้าหญ้าคลุมแล้วมะละกอจะไม่โตนะครับ พืชชนิดไหนก็ไม่โตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดายหญ้านะครับ นี่มะละกอฮอลแลนด์นะครับ ปลูกตามถนนไปจนนู่นนะครับ ครับผม อันนี้คือที่จะมาดายหญ้านะครับ จะเอาหญ้ารอบๆโคนเขาออกนะครับ ครับ มีอยู่ต้นหนึ่งต้นด่าง นำเสนอเลยนะครับ มะละกอฮอลแลนด์ด่างครับ ใครสนใจอะไรด่างๆก็ขายไม่แพงครับ 50,000 พอ <laughs> นะครับผม นี่ครับ มีอยู่ต้นหนึ่งด่างมาจากสวนเลยนะครับ ซื้อมาก็ด่างแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ขายไม่แพงครับ 50,000 ไม่ถึงแสนครับ <laughs> ผีบ้าขายนะครับผม ผีบ้าขายต้นละ 50,000 ครับ คงไม่มีผีบ้าซื้อหรอกเนาะ <laughs> โอเคครับผมครับ ก็จะมาดายหญ้านะครับ ก็จะเอาหญ้าในโซนนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ ครับผม เอาออกให้หมดเลย เพื่อที่จะให้ต้นมะละกอฮอลแลนด์ที่ผมปลูกไว้โตขึ้นมานะครับ ครับ ก็เลยถ่ายรูปผักแขยงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าปลูกไว้แล้วก็จะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ฝั่งนี้ปลูกก่อนนะครับ ฝั่งนี้ปลูกก่อน แต่ฝั่งนี้ก็คนผ่านไปผ่านมาเขาก็มาเก็บนะครับ มาเด็ดบ่อยก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่า เพราะว่าเราปลูกไว้ให้คนกินอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ อีกกอหนึ่งนะครับ เป็นกอ เป็นกอ นี่ครับ กอผักแขยงทั้งนั้นเลยนะครับ จะยาวขึ้นตามน้ำนะครับ นี่ครับ หอมนะครับ หอมผักแขยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมานะครับ <laughs> โอเคครับผม ครับ ขอบคุณที่ทุกท่านติดตาม แล้วก็ทำการเกษตรเหมือนกับผม แล้วก็รักการเกษตรเหมือนกับผมนะครับ ดูความคืบหน้าหรือว่าดูผลผลิตทางการเกษตรของผมนะครับ ทิ้งท้ายด้วยมะละกอฮอลแลนด์ใบด่างนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ